สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปชม ต้นถั่วแปบนะครับ ว่าเราจะเอาลูกถั่วแปบแก่ๆไปต้มกิน มันจะเป็นรสชาติยังไง ไปดูกันครับ เดี๋ยวเข้าไปเก็บข้างในนะครับ นี่ถั่วแปบแก่ๆ เรียกเหมือนกันไหมครับ ถั่วแปบ ที่บ้านผมเรียกถั่วแปบนะ โอ้หนามเต็มไปหมดเลย หนามมะขามเทศ โอ้โหเยอะ แต่นี่แก่แล้วนะครับ นี่แก่จนแห้งแล้ว มันแห้งแล้ว ก็จะเอาลูกที่แก่เต็มที่แต่ยังไม่แห้งนะครับ ลูกขาวๆอย่างนี้ครับ เลือกเอาก่อน เยอะครับ ตอนนี้ไม่มีใครกิน คนสมัยใหม่เขาก็กินไม่เป็นนะครับ โอ้โห เพียบเลย ถ้าลูกอ่อนแล้วก็เอาจะเอาไป เขาเรียกว่าอะไร เอาไปตำซุปนะ ตำใส่เนื้อปลานะครับ เหมือนกับ ลูกขนุนนะครับ ซุปบักมี่ครับ <laughs> ลูกขนุน ที่บ้านเรียกซุปบักมี่เด้อ นี่คืออาหารพื้นเมือง โอ้ค่อนข้างแก่แล้วนะ นี่อ่อนอยู่ ดูก่อน ครับ ก็เก็บไปได้เยอะแล้ว เดี๋ยวผมไปล้างน้ำ เตรียมต้มเลยครับ ล้างน้ำก่อนนะครับ <laughs> ทำมือข้างเดียวนะ แล้วมีข้างหนึ่งก็ จับกล้องอยู่ อ่า จับกล้องไปด้วย จับสายยางไปด้วย เขาบอกว่ามันอร่อยจะกินได้ไหมลองดูนะครับ ถั่วแปบที่บ้านใครมีลองต้มดู เป็นถั่วนะครับ คล้ายๆถั่วลันเตาอะไรอย่างนั้นแหละ เนี่ย คล้ายๆถั่วลันเตานะ แต่อันนี้ลูกแก่มานะครับ ถ้าลูกอ่อนก็ไปผัดได้ ตำได้ ซุปได้ อย่าไปแกงก็ได้นะครับ ถั่วแปบ มันเยอะตามรั้วบ้านก็มีเยอะ เนี่ยกินอร่อย ต้มใส่เกลือลองดูนะ เดี๋ยวหม้อมาใส่ก่อน ใส่น้ำพอท่วมพอ ต้มคงไม่นานใส่แค่นี้พอ ทีนี้ก็ไปหาเกลือมาใส่ มาแล้วแล้วตักเกลือใส่ ก็ใส่ประมาณ ช้อนหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวเค็ม อ่า เค็มเค็มนัวนัวเรากินข้างในมันนะไม่ได้กินเปลือกมัน กินเมล็ดมัน โอเค ทีนี้เราไปต้มน้ำเลย เดี๋ยวหาฝามาปิดแล้วจุดเตา ติดแล้ว ก็ต้มไว้สักให้มันเดือดสักพักนึงครับ แล้วค่อยมาดูกัน เดือดหรือยังขอดูหน่อย โอ้ยมีไอขึ้นแล้ว นะครับ เริ่มเดือดแล้วนะ ต้องหาช้อนมาคนก่อน อืมถั่วลันเตา <laughs> เหมือนกับถั่วลันเตาไหม เหมือนกันเลยกับถั่วลันเตาเนี่ย เนี่ย ถั่วแปบถั่วแปบรู้สึกว่าลูกจะหดลงจากแบนๆก็อ้วนขึ้นแล้วออกกลมๆนะ เนี่ยก็จะออกลูกกลมๆนะ ใกล้แล้วแหละคงใกล้จะสุกแล้วแหละ เดือดแล้ว ว้าวเดือดเต็มที่แล้ว นี่ก็ได้ประมาณสิบห้านาทีแล้ว ลูกเปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆครับก็เอาอีกประมาณห้านาทีแล้วก็จะปิดแก๊สเลย ว้าวจะสุกแล้ว เราตัดถ้าจะสุกแล้วเปลือกใสแล้ว สุกแน่ๆ อื้อหือเป็นรสชาติจะเป็นยังไงนะ น่ากินนะ ถั่วแปบต้มเกลือ เห็นมันเยอะปล่อยทิ้งไว้ก็เสียดาย ก็ลองมาทำกินดูนะ แต่ก่อนที่จะทำกินดูเดี๋ยวผมกินให้ชิมให้ดูก่อนว่ามันจะอร่อยไหม มันจะเหมือนอะไรวะ เม็ดถั่วป่ะโอ้มีเมล็ดหล่นลงมาด้วย เอาให้หมดทุกลูกเลย มามาดูกัน อุ้ย <laughs> ร้อน อืมเดี๋ยวก่อน ถ้วยมาใส่ก่อน อืม เปลือกนี่เปื่อยเลยนะ เปลือกเขาเปื่อยเลยนะ อืมลักษณะนี้ เดี๋ยวลองกัดดูก่อน อืมมัน คล้ายถั่วลิสง
ทำอะไร
อืมอร่อย
ป้าดโทรศัพท์เนี่ย
อร่อยมากอร่อย อร่อยจริงครับไม่ใช่พูดเล่น ใส่เกลือพอดีเลยอร่อย เหมือนถั่วลิสงแต่ว่า มันก็ไม่ได้มีกลิ่นเหมือนถั่วลิสงแต่เนื้อในเหมือนกันเลย
มาให้คนอยู่มา
มีความหวานความมัน ลองดูนะครับ ที่บ้านใครมีถั่วแปบที่มันตามรั้วบ้านน่ะเสียดายมันแก่แล้วเอามาต้มกิน นี่ครับอร่อยจริงๆครับ นะครับถ้ามีอะไรดีๆที่จะมาลองชิมให้ดูก็เดี๋ยวคราวหน้าเอาของแปลกๆมาให้ชิมครับ
มาคนเดียว
ลองดูครับสวัสดีครับ
มาให้คนเดียว